สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 30 สิงหาคมปี 67 นะครับ วันนี้ก็เย็นๆวันศุกร์นะครับเนาะ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ วันนี้เป็นของหวยซองลับนะครับ พี่ชัยใจดีให้แนวทางมานะครับเนาะ เป็นหวยซองลับ ก็ขอบคุณพี่ชัยใจดีนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม งวดของวันที่ 1 กันยายนที่จะถึงครับเนาะ คือวันอาทิตย์ที่จะถึงครับเนาะ ใกล้เข้ามาแล้วครับเนาะ ใกล้เข้ามาแล้ว ศึกใหญ่ศึกเงินแสน วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับเนาะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว ถ้าใครยังไม่มีแนวทางดีๆ หรือว่าดูตรงไหนก็ยังไม่ถูกใจเลยสักอาจารย์สักเซียนครับเนาะ ก็ดูแนวทางของหวยซองลับนะครับ ที่พี่ชัยใจดีให้แนวทางมาแบ่งปันนะครับเนาะ หวยซองลับ วันนี้ก็มาอัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพานนท์มาเที่ยวนะครับเนาะ ที่มุกดาหารนะครับเนาะ พานนท์มาชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรานะครับเนาะ ดูวิวแม่น้ำโขงนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเนาะ พานนท์ไปไหว้พระธาตุพนมนะครับเนาะ แล้วก็เลยต่อไปที่มุกดาหาร ชมสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับเนาะ เคยไปแต่หนองคายนะครับ ก็เลยไปดู ไปมุกดาหารดูเป็นยังไงนะครับเนาะ ก็บรรยากาศดีมากนะครับเนาะ ดีมาก วิวสวยงาม ธรรมชาติดีมากเลย ลมพัดเย็นๆครับเนาะ ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก็แนวทางของพี่ชัยใจดีให้มาครับเนาะ เป็นหวยซองลับ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่อง ดูเลขก็สวยดีครับเนาะ เลขสวยดี พี่ชัยใจดีบอกว่าบนนะครับเนาะ บน หวยซองลับเน้นบนครับเนาะ ใครจะกันล่างก็กันได้นะครับเนาะ กันได้ พี่ชัยใจดีบอกว่ามันคล้ายๆเลขของตัวเองนะครับเนาะ ก็เลยใกล้เคียงกับเลขตัวเองก็เลยให้มาแบ่งปันนะครับ แบบเผื่อมีสิทธิ์นะครับเนาะ เผื่อโชคดีนะครับเนาะ งวดนี้พี่ชัยใจดีให้ว่ามันใกล้เคียงกันประมาณนี้ ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับ ใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายนปี 67 เที่ยวนี้ออกวันอาทิตย์นะครับ สัญจรด้วย นอนชมนอนลุ้นอยู่บ้านเลยนะครับเนาะ วันหยุด หวยสัญจรด้วยครับเนาะ ที่ร้อยเอ็ด ก็ ใครมีดีเด็ดก็จัดไปนะครับเนาะจัดไปเลย แต่ก็เป็นหวยสัญจรครับเนาะ ถ้าไม่มั่นใจอะไรมากก็ไม่ต้องหนักก็ได้ครับเนาะ เบาๆก็พอกลางๆครับเนาะไม่ต้องหนัก ไม่ต้องหนักไม่ต้องเต็มก็ได้ เพราะสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะ สัญจรเรารู้กันมาแล้วครับเนาะว่าเป็นยังไงอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแต่หวังว่าให้ฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับเนาะฝ่าไปให้ได้ วันนี้บนนะครับ เน้นบนเลยนะครับเนาะใครจะกันล่างก็กันนะครับไม่เป็นไร บนวิ่ง0รอง6นะครับ หวยซองลับนะครับ หวยซองลับเลขสวยๆครับเนาะเลขน้อยคู่นะครับ บนวิ่ง0รอง6จับคู่ให้4คู่เองนะครับเนาะ4คู่เอง จับคู่มี6 1 0 1 6 2 0 2นะครับ4คู่ เลขน้อยคู่มากทวนอีกครั้งนะครับ บนนะครับเนาะบนอย่างเดียว หรือใครจะ FC จะไปกันล่างก็แล้วแต่ครับเนาะเอาที่สะดวกนะครับเนาะ เพราะเลขมาน้อยคู่มาก บนนะครับวิ่ง0รอง4รอง6จับคู่นะครับ6 1 0 1 6 2 0 2นะครับ แล้วก็ชุด3ตัวมีให้ลุ้น2ชุดนะครับเนาะ มี2 6 1แล้วก็6 0 1 2 6 1แล้วก็6 0 1นะครับ ชุด3ตัว2ชุดเน้นๆนะครับเนาะเลขสวยครับเนาะ261เคยออกมาแล้วนะครับเนาะถ้าใครจำได้261เราสารคามเคยถูกนะครับ261อ่านมาแล้วนะครับเนาะ ก็ แค่นี้นะครับมี2ชุดนะครับชุด3ตัว มี2ชุด ไม่มีตัวเน้นนะครับเนาะ2ชุด2ชุดเองจัดไปเลยครับเนาะจัดไปเลย ส่วนตัวบ่าวสารคามชอบครับเนาะชอบ61นะครับ สี่คู่นี้บ่าวสารชอบ61คู่เดียวนะครับเนาะ เพราะว่า ในชุดเตรียมบ่าวสารคามก็มีนะครับเนาะชุดเลข61ที่บ่าวสารคามไม่ได้เอามาครับเนาะว่ามันไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ในความคิดนะครับเนาะ แต่ก็ วันนี้ พี่ชัยจะดีให้มาเน้นเลยนะครับเนาะเน้นเลย6101เลยนะครับ6101สี่คู่นี้นะครับเน้น2คู่ สวยนะครับเนาะเลขสวย61นะครับเนาะแต่101ผม คิดว่าออกยากครับเนาะ0110ไม่แน่นะครับอะไรเกิดขึ้นได้นะครับเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้ จัดได้จัดเลยครับเนาะจัดเลย4ชุดนะครับ4คู่เต็มๆนะครับเนาะ ก็หวยซองลับงวดนี้ ไม่ได้ลงหลายงวดครับหวยซองลับพี่ชายใจดีไม่ได้ให้มาหลายงวด งวดนี้ให้มาน้องสงสัยแกเห็นเลขสวยเลขถูกตาถูกใจแกก็เลยเอามาฝาก FC ทางช่องนะครับเนาะ เผื่อมีคนชอบนะครับเผื่อมีคนชอบ เลขสวยๆครับเนาะ เลขที่ออกบ่อยด้วยนะครับดีๆ61 62เลขออกบ่อย แต่0110ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับเนาะยังไม่เคยเห็น ก็ประมาณนี้นะครับเนาะประมาณนี้ งวดนี้ก็ใครชอบหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยนะครับหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลย น่าจะยังมีเหลือนะครับเนาะ น่าจะยังมีเหลือ แต่หลักศูนย์น่าจะมีแน่นอนหลักหกไม่ค่อยมั่นใจนะครับหลักหก แต่หลักศูนย์นำหน้าศูนย์นั่นศูนย์นี่น่าจะมีนะครับเนาะ เลขศูนย์ทั้งหลายแหล่หรือเลขตองตองเบิ้ลตัวนี้น่าจะมีเยอะน่าจะเพียงพอเหลือนะครับ ที่บ่าวสารคามจัดเต็มนะครับเนาะจัดเต็มไปแล้ว ตัวไหนที่ชอบนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิป ก็ขอให้ FC ถูกหวยรวยเงินครับเนาะบางคนก็ จะสิ้นปีแล้วยังไม่เคยถูกหวยเลย งวดนี้ขอให้ถูกหวยรวยเงินครับเนาะขอให้ฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับ ไม่สนสัญจรครับเนาะขอให้ฝ่าไปเลย สัญจรก็แค่ทางผ่านไปเลยนะครับเนาะ ถูกหวยรวยเงินไปด้วยกัน วันนี้มั่นใจนะครับเนาะมั่นใจ พี่ชัยใจะดีให้มาแกบอกว่ามันใกล้เคียงกับของแกครับแกบอก แกก็เลยให้บอกฝาก FC เพื่อมีคนชอบนะครับ จัดไปเลยนะเนาะเดี๋ยวบอกสนามก็ชอบด้วยนะเนาะชอบด้วย6116ชอบมากคู่นี้ เป็นคู่เน้นเลยนะครับ0661เอ้ย61กับ01นะครับเป็นคู่เน้นเลย ก็ฝากไว้คลิปเนาะทุกคนเฮงรวยครับเนาะวันนี้เจอกันใหม่นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ